วิวิธเปรต ยังมีเปรตจำพวกอื่นอีกมากมาย หลายพวกหลายฝูง นอกจากวิชาตเปรตดังกล่าวมาแล้ว ซึ่งอาศัยอยู่ในสถานที่ต่างๆกัน และมีชีวิตความเป็นอยู่แตกต่างกันไปคือ เปรตบางพวก มีรูปร่างชั่วช้า ศีรษะร่างกายผอมโซนักหนา เนื้อและเลือดของเขาไม่ได้มีเลย ทั้งร่างมีแต่กระดูกและหนัง ที่พอกหุ้มกระดูกอยู่อย่างนั้น เพราะไม่มีอาหารจะรับประทาน หนังท้องเหี่ยวติดกระดูกสันหลัง ดวงตานั้นลึกกลวง ดุจถูกเขาแกล้งควักออกเสียฉะนั้น ผ้าสักชิ้นหนึ่งที่จะปกปิดร่างกายก็มิได้มีเลย ผมยาวดุ้มร่างลงมาปกหน้าปกตา ปกปาก เนื้อตัวเหม็นสาบเหม็นสาง น่าเกลียดน่ากลัวยิ่งนัก ร้องไห้ครวญครางอย่างน่าเวทนา เพราะความหิวโหยอาหาร หมดเรี่ยวหมดแรงจะไปไหนๆไม่ได้ ก็ได้แต่นอนหงายอิดโรยอยู่อย่างระเกะระกะ ขณะนั้น หูของพวกเขาก็ย่อมได้ยินเสียงประดุจคน มาร้องเรียกแผ่วเบาดังแว่วมาแต่ไกลว่า สู่เจ้าทั้งหลายเอ๋ย จงพากันมากินข้าวกินน้ำเถิด สู่เจ้าทั้งหลายเอ๋ย จงพากันมากินข้าวกินน้ำเถิด ฝูงเปรตทั้งหลายได้ยินเสียงกำบันดาลอยู่เช่นนี้ก็เข้าใจว่า มีข้าวมีน้ำ ต่างก็ดีอกดีใจคิดจะลุกขึ้น แต่ก็ลุกขึ้นไม่ได้ เพราะหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วก็พยายามลุกขึ้นอย่างแสนยากลำบาก บางตนก็ล้มลงนอนหงายแผ่ แต่เสียงเรียกร้องให้ไปกินข้าวกินน้ำ ก็ยังคงดังแผ่วมากระทบหูอยู่เรื่อยๆ พวกเขาจึงอุตส่าห์พยายามเกาะกันล้มลุกล้มหงาย ในที่สุดก็ลุกขึ้นได้ ครั้นพอลุกขึ้นได้ ก็เอามืออันเหี่ยวแห้ง พาดขึ้นเหนือหัวชื่นชมยินดี ค่อยๆพยุงสรีระร่างกาย ไปสู่ทิศทางที่ได้ยินเสียงเรียก เร่งไปเร่งหาอยู่ช้านาน แต่จักได้ผ่านพบข้าวและน้ำก็หาไม่ได้เลย เขาจึงเสียใจ ร้องไห้ครวญคราง พลางล้มลงกลิ้งเกลือกด้วยความหิวอยู่ณที่นั่นเอง ในไม่ช้าก็มีเสียงเรียกมาเร้าใจให้พยายามลุกขึ้นอีก แต่จะได้เจออาหารสักนิดหนึ่งก็หาไม่ได้เลย ได้ยินแต่เสียงร้องเรียกอยู่อย่างนั้นอย่างเดียว เป็นอย่างนี้มาหลายร้อยหลายพันปี จนกว่าจะสิ้นเวรสิ้นกรรม เปรตเหล่านี้ในชาติก่อน เขาเป็นมนุษย์ผู้ใจบาปหยาบช้า มักอิจฉาริษยาคนอื่น เห็นคนอื่นมั่งมี ได้ดีเหนือตนก็ไม่พอใจ ครั้นเห็นคนยากไร้กลับดูหมิ่นถิ่นแคลน อยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่น ทำเล่ห์ทำกลหลอกลวง เอาทรัพย์ของท่านมาทำเป็นของตน ทั้งเป็นคนตระหนี่ไม่ยินดีในการให้ทาน เห็นคนอื่นเขาให้ทาน ก็คอยห้ามปราม ฉ้อโกงทรัพย์สินที่เป็นของสาธารณะหรือของสงฆ์ เอามาเป็นของตนด้วยโลภะเจตนา ครั้นตายแล้วจึงต้องมาเกิดเป็นเปรต เสวยทุกขเวทนาอันร้ายกาจเห็นป่านนี้